ภูมิครับ คู่ที่2 ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงพบกับฉลามเพชรส.ราชภูมิครับในพิกัด 125 ปอนด์มาดูกันที่นักมวยฝ่ายแดงครับ ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงเป็นมวยของผู้จัดนะครับสลับฉัตรชัยน้อยปัจจุบันอายุ 19 ปีครับส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยจากจังหวัดสงขลาชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 70 ครั้งครับเป็นมวยขวาเป็นมวยฝีมืออาวุธนี่จะหลากหลายกว่านะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม สำหรับฉัตรชัยน้อยครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือดักเตะดักต่อยมีลูกถีบที่ทำได้ดีครับส่วนลูกต่อยหมัดฟันศอกก็ถือว่าเป็นอาวุธเสริมที่ทำได้ดีนะครับเข่าปลายนะครับก็ค่อนข้างแหลมแทงเจ็บครับแข็งแกร่งแข็งแรงชื่อชั้นกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับ จะดีกว่าครับ ฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังครับ ก็มีชนะคะแนนนั่นขุนโด่งสอแสนรักนะครับชกกับฉลามเพชรปอปื้มยิมครับก็ไม่มีการตัดสินนะครับ หมายถึงคู่ชกวันนี้นะครับไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนทางด้านฮาดิสสอจิตสนองชาตินะครับถือว่าฟอร์มดีนะครับ4ไฟหลังยังไม่แพ้ใครครับก่อนหน้านั้นก็ ชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองด้วยครับถือว่าเป็นมวยฟอร์มดีอีกคนหนึ่งครับ ส่วนทางฝั่งคู่ชกครับฉลามเพชรปอปื้มยิมก็เป็นมวยอายุ 22 ปี นะครับส่วนสูง 171 เซนติเมตรครับเป็นมวยจากหนองคายชกมาแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 50 ครั้ง เป็นมวยครบเครื่องครับปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิอยู่ที่มีนบุรีครับน้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัมครับ หาน้อยกว่าคู่ชกอยู่ 1 กิโลกรัม ฟอร์มการชก 3 ไฟหลัง ก็มี ชนะน็อกยกที่ 5 นั่นเพชรทวินเทพภาคิน ชกกับฉัตรชัยน้อยก็ไม่มีการตัดสินล่าสุดครับ ชนะคะแนนนั่นสิงห์สำโรงสิทธิ์นายกอนง มาล่าสุดนั่นเองครับ สำหรับฉลามเพชรครับก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับแต่จะเน้นไปทางเรื่องของไล่วงในจับวงในครับประเภทเข่าเหนียวหนึบเหนียวแน่นนะครับวงนอกก็มีเตะตั้งบังคานะครับมีเตะสู้อยู่เหมือนกันครับ ถือว่าหัวจิตหัวใจลูกบูลูกบูลูกแรกลูกชนนี่นะครับก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกันครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการชกกันระหว่างฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงพบกับฉลามเพชรส.ราชภูมิในพิกัด 125 ปอนด์นะครับวันนี้นะครับทางด้านฉัตรชัยน้อยก็เป็นมวยขวาฉลามเพชรก็เป็นมวยขวาแต่มองว่า การเป็นมวยขวาของฉัตรชัยน้อยนะครับจะแผ่วๆกว่าแล้วก็อาวุธมวยนะครับดูว่าจะเร็วกว่านะครับออกอาวุธได้แม่นยำและชัดเจนจะแจ้งกว่านะครับชื่อมวยกระดูกมวยการผ่านมวยจะอยู่ที่ฉัตรชัยน้อย ส่วนฉลามเพชรครับก็เป็นมวยสดมวยแรงขึ้นมานะครับ หัวจิตหัวใจดีนะครับลูกบู๊ลูกปลายนะครับถือว่ามีให้เห็นทำได้ดีนะครับอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าในเรื่องของการผ่านมวยกระดูกมวยนี่อาจจะเป็นรองวันนี้ถ้าอยากชนะนะครับก็ต้องเข้าเร็วๆนะครับบดเบียดให้คู่ชกหมดแรงให้ได้หรือมีอาวุธลับมีอาวุธเสริมไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นศอกหรือลูกเตะก้านคอนะครับก็สามารถจะสร้างเซอร์ไพรส์ ให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นเหมือนกันนะครับ มวยแพ้ได้ชนะได้ครับเบื้องต้นคู่นี้นะครับยังมองไปที่ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงครับวันนี้ได้เปรียบในการเป็นมวยของผู้จัดเป็นการเป็นมวยของทีมงานเกียรติเพชรนะครับดูว่า ไฟนี้ครับมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะได้นะครับแต่ถ้าถามว่าโอกาสชนะสูงไหมนะครับก็ยังมองว่าไม่ได้สูงมากมายนะครับเพราะว่าทั้งคู่ก็เคยชกกันมาแล้วนะครับฉัตรชัยน้อยก็ต้องไปวางแผนการชกว่าไฟนี้จะชกยังไงส่วนฉลามเพชรนะครับก็เช่นกันนะครับ รู้ว่า ฉัตรชัยน้อยเป็นมวยแบบไหนนะครับพอจะมาชกกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องไปแก้เกมแก้ทางแก้วิธีการชกนะครับเพื่อให้ได้เลยครับให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมานะครับจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคนนะครับทั้งคู่เคยชกกันมานะครับก็จะเห็นจุดเด่นจุดด้อยกันอยู่แล้วครับแต่เบื้องต้นคู่นี้ก็ยังมองว่าฉัตรชัยน้อยมีโอกาสชนะได้ครับชอบที่ ฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงครับ คู่ที่3ครับเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างเวนอมลัคกี้บันเทิงพบกับพรวิเศษส.โชคมีชัยในพิกัด127 ปอนด์วันนี้ถ้า เห็นชื่อค่ายมวยนะครับหรือว่าชื่อ